ดึงครั้งเดียวแล้วก็หายนะครับ ได้มา3แต้มแล้วนะครับ ไม่อยู่นะครับผม ไซส์เริ่มดีมาหน่อยครับผม 3 นิ้วหน่อยๆนะครับ อีก1แต้มครับผม ก็ยังเป็นไซส์เล็กอยู่นะครับ 8:50นะครับตอนนี้ ผมก็ลงเหยื่อตั้งแต่ช่วงประมาณ 7:50 ครับ 1 ชั่วโมงแล้วครับตอนนี้ ก็ได้มา แต้มนี้แต้มที่ 5 นะครับผม ก็ยังไม่เจอไซส์ใหญ่เลยครับวันนี้ ก็มาตามลุ้นกันดูนะครับวันนี้ว่าจะมีไซส์ดีๆหรือเปล่านะครับจุดนี้นะครับสำหรับคลองวังน้อยหรือคลอง26นะครับผม นี่นะครับผม ดึงแล้วเงียบดึงแล้วเงียบนะครับ ไซส์2 นิ้วกว่าๆนะครับผม ไซส์2 นิ้วหน่อยๆเหมือนเดิมนะครับผม แต้มนี้3 นิ้วนะครับผม โอ้โห ดึงคิดว่าจะมีลุ้นแล้วนะครับผม ไซส์เล็กกว่าเดิมอีกนะครับ อีกหนึ่งแต้มครับผม2 นิ้วหน่อยๆนะครับ โอ้โห จะกลับอยู่แล้วนะครับผมกำลังดูเวลาแล้วครับ โอ้ปลาไซส์มีนะครับผมกินคันพุ่งเลยครับ คิดว่าจะไม่เจอตัวเลยนะครับ โอ้ไซส์สวยครับไซส์สวย นี่นะครับผม ไซส์นี้ถือว่าโอเคนะครับ มี5 นิ้วนะครับผม5 นิ้วได้อยู่ครับ สุดยอดครับ สายเล็กนะครับผม หน่อยก็คันนี้ผมอย่างผมมีเวลา 2-3 ชั่วโมงเนี้ยมันก็ไม่น่าไปเท่าไหร่
เอาเก็บแล้วเหรอ
ครับ <laughs> ใช่ผม
อ๋อเดี๋ยวจะไปทำงานเนี่ย
ครับตอนเย็นทำงาน
อ๋อผมก็มีงานก็
สวัสดีพี่ๆน้าๆและท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้มาพบกับช่อง Tas Fishing นะครับผม ครับวันนี้ก็เป็นคลิปตกปลาหลังเลิกงานอีกหนึ่งคลิปนะครับผมก็เลิกงานออกกะดึกมาเหมือนเดิมครับคลิปนี้ วันนี้ผมก็พาท่านผู้ชมมาคลองวังน้อยหรือคลอง26นะครับผม ก็มาตั้งแต่เช้าแล้วครับผม ตอนแรกจะไปอีกจุดหนึ่งนะครับผมก็พอดีไม่ว่างครับผมก็เลยย้อนขับรถ ย้อนมาเรื่อยๆนะครับก็เห็นจุดนี้ว่างอยู่นะครับผมแล้วก็มีนานาก็ทำ ราวางเบ็ดไว้แล้วนะครับผมก็คิดว่าน่าจะพอมีตัวนะครับผมก็เริ่มลงเหยื่อไปช่วงประมาณ 7:50 นะครับผมเมื่อเช้า ตอนนี้ 10:20 นะครับผมก็ตอนแรกจะกลับตั้งแต่ช่วงประมาณ 9:50 แล้วครับผมก็ดูเวลาจะกลับแล้วพอดีได้แต้ม ไซส์ดีมาก็เลยอยู่ต่ออีกหน่อยนะครับผมก็เมื่อกี้มีน้าแวะมา ทักทายพูดคุยนะครับผมก็ไม่ได้ถามชื่อน้าเลยครับเมื่อกี้ น้าบอกว่าเคยลงจุดนี้นะครับผมได้ไซส์ดีเยอะด้วยครับผมแต่ปลากินช่วงตั้งแต่ 11 โมงไปนะครับ ถึงช่วงบ่ายๆนะครับผมก็น่ามาแก้มือนะครับหมายนี้ถ้ามีเวลานะครับผมให้ท่านผู้ชมดูสภาพหมายนะครับจุดที่ผมลงวันนี้นะครับผมจุดนี้ก็จะมีร่มต้นคูนนะครับผมที่จอดรถจอดได้นะครับผม1คันครับ ก็จอดได้สะดวกอยู่ครับ แล้วก็มีเหลือที่นั่งไว้ให้นี่นะครับผม ก็คลองวังน้อยหรือคลอง26ก็ทั้งเส้นก็จะ นี่นะครับยาวไปนู่น ลงได้หมดนะครับผมแต่ที่จอดรถจะแคบถนนก็จะประมาณนี้นะครับผม ที่จอดรถจะมีน้อย ครับผมเพราะว่าถ้าเราจอด เกินถนนมาก็จะ ลำบากนะครับคนใช้ถนนใช้รถนะครับผมเดี๋ยวเขาจะว่าเอาอีกนะครับผมเพราะว่าถนนแคบแล้วก็รถจะมีวิ่งทั้งวันนะครับเส้นนี้อาจจะไม่เยอะเหมือนคลองเปรมนะครับผมแต่ก็มีวิ่งตลอดครับยิ่งช่วงเช้าจะเยอะนะครับ ก็หาจุดที่มี ที่จอดรถแบบนี้ครับผมจะดีกว่านะครับสำหรับหมายที่นี่นะครับผม ก็นี่นะครับหน้าหมายจุดที่ผมลงนะครับผม ก็ข้างหน้าก็จะชันหน่อยครับผมก็ แนะนำให้เอาคันยาวๆมาครับ7 ฟุต 8 ฟุตครับผมจะดี ก็ คันสั้นเหมือนผมก็จะลำบากหน่อยนะครับ6 ฟุตนะครับผม ผมก็ลง4คันนะครับวันนี้เกี่ยวเม็ดโฟมอย่างเดียวเลยพิกัดหมายเดี๋ยวผมจะปักหมุดไว้ใต้คลิปเหมือนเดิมนะครับผมถ้า ท่านผู้ชมท่านไหนสนใจจะมาลองนั่งตกดูนะครับผมเดี๋ยวไปรับชมผลงานกันต่อเลยครับผม กระชังก็ลืมนะครับผมก็เอาใส่ถังไว้นะครับวันนี้ นี่ครับเดี๋ยวผมเอาน้ำออกดีกว่านะครับผม ปลารวมนะครับผม ก็ ผมเก็บแต้มไว้หมดเลยนะครับผม กี่แต้มครับเนี่ย5น่าจะประมาณ10กว่าแต้มนะครับผม โอ้โห เละเลยครับตอนนี้ <laughs> ก็ไซส์3นิ้วก็มีไม่กี่แต้มนะครับผมไซส์3นิ้วนี่ครับก็มีไซส์นี้ มีไม่กี่แต้มครับ3นิ้ว ก็ ไซส์เล็กเยอะกว่านะครับผม2นิ้วหน่อยๆนี่นะครับ2นิ้วก็มีนะครับผมเนี่ย แล้วก็มีได้ไซส์5นิ้วครับผม5นิ้วได้ก็กลับแค่แต้มนี้แต้มเดียวนะครับผม ที่เหลือก็เดี๋ยวปล่อยไปหมดเลยครับ นี่ครับ ใส่ถังไว้ก่อน ที่เหลือก็ปล่อยหมดครับผม ถ้าไซส์เดียวกันนี่โอ้โหถือว่าสวยงามเลยคลิปนี้ <laughs> ปล่อยไปก่อนครับ โตแล้วค่อยมาเจอกันใหม่ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมก็ได้กับข้าวอยู่ครับ1แต้มนะครับผม คลิปหน้าผมจะไปตกปลาที่ไหนก็อย่าลืมคอยติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม ครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม